อ่า ต่อมาเพื่อนๆ พูดถึง reading เว้ย reading แม่งต้องอ่านทุกบรรทัดด้วย เราจะได้ไม่ต้องอ่านหลายรอบที่ที่เขาสอนกูมาเลยนะเว้ยกูมาเผื่อแผ่เพื่อนๆ เนี่ยเพื่อนๆเขาก็เนี่ยเขาบอกว่าถ้ามึงอ่านเนี่ยข้อนี้ with not mention ข้อใดแม่งไม่เกี่ยวกับ candidate อะไรเงี้ยพวกมึงแม่งก็จะรู้แค่ว่าอะไรอย่างเงี้ยพวกมึงยังไม่รู้เลยว่าแม่งเปิดรับสมัครหาอะไรบ้าง จริงๆเราก็อ่านมาดูก่อนลางๆ แล้วเราก็มาอ่านเลยนะที่เขาสอนกูนะแม่งก็ไม่ได้กี่บรรทัด อังกฤษแม่งอ่านไวอยู่แล้ว รู้เรื่องไม่รู้เรื่องเรื่องหนึ่งนะครับแม่งก็พูดเนี่ยเห็นปะเกี่ยวกับ candidate ถ้ามึงจะเอาไวนะ candidate qualification candidate qualification นะเพื่อนๆ candidate qualification ชิบหายแล้วอยู่ไหนเนี่ย เห็นไหมจริงๆแม่งก็ต้องอ่านหมดอยู่ดีนะครับ มันก็พูดเลย we are hiring Candidate Corporation is currently looking for creative and executive candidate to join our team in the following position อ่า มันพูดประมาณนี้ มันมองหา creative และอะไรเนี่ย aesthetic เนี่ยปล่อยแม่ง candidate เนี่ยผู้สมัครเข้าทีม แม่งเปิดรับเนี่ย ตามนี้เลย graphic design หนึ่งตำแหน่ง Response เนี่ยคือคุณสมบัติ แม่งมีเหี้ยอะไรบ้างประมาณนี้ Design and Conduct Visual Graphic for the Advertisement อ่า อ่า ประมาณนี้เพิ่นมาดูแบบกรณีที่พวกมึงไม่รู้ศัพท์เลยนะ Think creatively and develop ที่พวกคุณไม่รู้ศัพท์เลยนะเพื่อน develop new strategy อ่าแปลแป๊บแป๊บ marking จบแล้วเชื่อแพลตฟอร์ม ประมาณนี้ แล้วก็มีติดต่อสื่อสารอ่า marker and academic official academic qualification เนี่ยแม่งรู้แค่นี้พอ ไอ้เหี้ยข้อแรก แค่นี้พอจบ qualify เนี่ยคือเหมือนคัดเลือกอ่ะ อ่า qualification เพื่อนๆคิดดูว่าคุณสมบัติของไอ้ candidate เนี่ย แม่งมีเหี้ยอะไรบ้าง ที่เขาจะคัดเลือกมึงได้เนี่ยมันต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง อ่า ข้อแรกมึงตอบได้ไหมคุณอ่า qualify ก็เป็นคำถามอันนี้อีกอันหนึ่งนะ qualify เนี่ยพวกมึงยังไม่อ่านเลย พวกคุณ อ่า เราไปอ่านแค่แรกเราเห็นปะไม่ต้องอ่านกันหมดอยู่ดีนะครับ คือมันอ่านไม่ยากหรอกเพื่อนๆ ถ้าเรารู้คำศัพท์บ่อยๆ อย่าไปพูดโลกสวยว่าฝึกบ่อยๆ ก็ชินโจทย์เงี้ย เราต้องพูดเลยว่าเหี้ยจริงกูอ่านได้ แต่กูแปลไม่ได้ในบางคำอ่า คุณสมบัติกูให้เพื่อนๆดูนะ เห็นป่ะ qualification ที่ไอ้ที่เกมเมอร์ที่มันชอบบอก qualify เนี่ย แม่งก็คือนั่นแหละอันเดียวกัน คุณสมบัตินะครับ มันก็บอกว่าเป็นชายหรือหญิงเนี่ย male or อายุแม่งอย่าเกินสามสิบห้าปีนะสัตว์อ่า degree behavior อะไรเงี้ย มึงต้องเรียนปอตรีนะดีกรีมาอ่า แล้วก็ in communication มึงสามารถสื่อสารสร้างภาพ คอมพิวเตอร์กราฟิก media art ที่อะไรสักอย่างเนี่ย related file รู้แค่นี้พอจบ เขาเอาแค่นี้ qualify เนี่ย อ่ามันถาม qualify ใช่ไหมแต่จริงมันก็ใช้ได้แหละที่แม่งถามอะ แต่จริงๆเนี่ยถ้ามึงมาจิ้มแบะตรง qualification เลยมึงก็ตอบได้ นะ age อายุ เกี่ยวไหม over อ่า not over สามห้าเกี่ยว ข้อนี้ถูก graphic design software ไอ้ที่เกี่ยวเกี่ยวชิบหายข้อเนี้ยก็มันเอากราฟิกอะ เพื่อนๆเข้าใจปะคอมพิวเตอร์กราฟิก นะครับ ข้อนี้มี ดีกรีเกี่ยว ปอตรี appearance เนี่ยไม่มีในนี้เลย นะครับ ข้อนี้ก็คือตอบอันนี้เพื่อนๆ ตอบอ่าถูกด้วยเฮียถูกด้วยนะครับเพื่อน มันแปลว่าอะไรไอแอป มาเขาจะไม่บอกนะ มันคือแปลว่าอะไรผมก็ไม่รู้ เดี๋ยวผมเปิดให้เพื่อนๆดูเดี๋ยวจะไปอาบน้ำอ่านไปทำงานแล้ว F P A R F P E A R A N C E S การปรากฏตัวสิบห้าไม่ไม่ไม่ละ การปรากฏตัวน่ารักมากเลยค่ะ แบบฉันน่ารักอะไรเงี้ย ไม่เกี่ยวนะฮะ ไปแล้วเพื่อนๆ โอเค